มันก็ต่างกันเด้อล่ะ เออพุ่นกอดคอ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
นั่นนั่นตกมันแล้ว
หูมันเปิดแล้ว
เออหูมันเปิดแล้ว
มันเปิดแล้ว
เอาเอาเมื่อเช้ากับพี่อ้นตอนเย็นมากับพี่นะ เอา เฮ้ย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 
แต่ที่รอข้างหลังนี่
<laughs> ซีดอหลอดซีดอหลอด พี่นะเอากล้วยมาส่งนะคะขอบคุณแม่ยุ้ยนะคะขอบคุณมากๆเลยจ้า
เจ้าสีมาหลอดเจ้าได้พูดน่ะ
เฮ้ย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 ฮึดฮึดฮึด โมวินติละหลอด โหนอ่อนอ่อนอ่อนให้เขาเข้าไป นอนละบัดนี้เออ
มีฉลาดอีกเด้มีเหลี่ยมอีกเด้
เออ
มีเชิงอีกเด้วะน่ะ
นอดา เฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้เอาบังงัดมันมาฝากไว้มื้อนี้
อ่อนอ่อนเขาอยากให้เขาเข้ามาหา อุ้ยอุ้ย
ไปสิดื้อไปโลดย่ำนี่อีกจะน้อยให้เศร้าดื้อ
ตะของหยอกค่อยๆนะแต่มันเจ็บนะหลอดนะ
บ่ย่ำนี่ให้ดื้อได้อยู่
เจ้าของแห้งหลาย
น้อยๆอยู่ให้ดื้อโลดอีกจะน้อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> เฝ้าลูก
นั่นนั่นนั่น เป็นสาวกะเรียนที่เขาว่าเมโลเมโล เมโลเมโลเมโล
โอ้ฟังออกอยู่ตัวนี้ ฟังอ่ะ
ยังเมโล
เมโลเมโลหูอีกเปิดอ่ะ
เมโลเมโล เมโลเมโลเมโล
เอ้ยโอ้โห
ห่วยถ้านั่งนั่นสิโดนเลยนี่สุดยอดเลยเลยนี่ ผู้ใดว่าหลอดเยอะนี่ น้องเหงาซื่อๆ
หุ่นเขาหุ่นนั่งแบบเนาะบางทีเขาเน่
พ่อกับที่ดอแม่กับที่ดอเนาะ
เฮ้ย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  ก็มาดิกา มาว่าใส่หมวกกันน็อกมานำเนาะ <laughs> โอ้ยขามันสิฉีกได้หรอด เฮ้ย
จักรเยอะจักรเยอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออเอาไปตั้งใดกันลัดไปตั้งใดกันลัดเอา หืมหืม
ขาเหงาเลย
หืม ยาวสิสูงอยู่เฮ้ยเฮ้ย
สูงอยู่
อยากหยอกบอพี่จอยเออบอกพี่จอยเบิ่งอยากหยอกหลาบอมาหยอกหลาแน่
บ่แม่นสิคักก็พี่เพิ่นบ่นี่มึงส่ง
<laughs>
บ่ขานี่เนาะ
ยาว
ขายาวอยู่
บ่นี่กำลังขวบเอง
เฮ้ยเฮ้ย
มึงว่าแข็งแรง
อ่อนอ่อนนอนลงอ่ะนอนลง นอนลงดีๆ นอนลงดีๆอยากให้พี่เขาไปหานอนลง
น้ำมันไหลเบิดน้ำมันไหลเบิด
เออน้ำมันไหล
ที่ดอหน่อยตกมันเนี่ย ถ้าเป็นแม่เขาจะให้หกหวี ใบข้าวปีใหม่เพิ่นว่าจังซี่
เออ
เกือบมัดมือชกแล้วว่าจะให้หกหวีเลย ไป อัพข้าว เน้นได้แล้วครับ โอ้ยเจ้า หญ้าให้น้องใบข้าวก็ได้ครับ ให้ใบข้าว หญ้าใบข้าวให้น้องใบข้าว
ฮึด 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 ฮึด
ถ้าลูกสาวพ่อตั้งชื่อคือใบข้าว คือใบข้าวตั้งชื่อคือลูกสาวพ่อ ไป ไป
พี่จอยมาหยอกเน่ พี่จอย น้องพี่เต้นะคะ พี่จอย น้องพี่เต้ บ่เป็นตาหยอกฮะ เป็นตาฮักกะดอ มาหยอกแน่เป็นหยัง เบิ่งเขาออกสิดี เออ เอามาหยอกเบิ่ง จับเบิ่ง เออ นั่น มันก็ต่างกันเด้อล่ะ เออ พุ่นกอดคอ โอ๊ย
มึงจักไปข้าวปอก กอดคอเกือบแทงเขาได้แล้ว
ยังแม่น ฮู้เนาะ หลอดเนาะ ฮู้จักอ้อยพี่เขามาเนาะ อายา พี่จอยเขามาหา แรกๆ ก็นิ่มๆ เนี่ยเขาอยู่ละ
พี่เจมส์ เป็นเวลาออกไปแว่นแล้ว
ไปแว่นแล้วจ้า มันเป็นจังใดแท้ มันตกมันติ ฮะ มันตกมันติ ตกมันติ ฮะ มึงนี่ เอ้ย มันย่อยแล้วนี่ มันไหลชะชะเลยวะ ตกมัน เด็กน้อยตกมัน พ่อใหญ่เต็มสิเอาไปเล่นได้นั่น <laughs> อุ้ย แต่ละมื้อแต่ละเด ถ้ามีคนมาหยอกนี่แฮงตามักคัก เด็กน้อยตกมัน เด็กน้อยตกมัน จะพาไปออกกำลังกายนะคะ อย่า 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 นั่น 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 จอบลอย จอบลอยอะ จอบลอย จอบลอย ขอบคุณแม่ยุ้ยนะคะ สำหรับกล้วยนะคะ กล้วยจ้า พอดีละ ได้บ่มไว้ เพราะว่าหมู่สุกก็มีอยู่ค่ะ ได้บ่มหมู่ดิบไว้ ถ้ากินได้หลายๆ วัน ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาจ้า ทำการของช้างป่า จะพาออกทัวร์นะคะ นั่นนั่นนั่น เล่นแล้วนั่น ฟาดถิ่มซะเนาะ เอาฟาดถิ่มซะเนาะ ขันขาเจ้าของออกเลย ขันออกเลยขัน เอาเลย อย่าฟ้าวตาย อย่าฟ้าว บ่ทันได้แล้ว อย่าฟ้าว อันนี้ก็ได้ ย่านแต่บ่ได้ไป เอ้ย นั่นน่ะ
มาสิ
นั่นแหละ ไปแล้ว บ่กินน้ำติ
ไปเลย
ไป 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 แซ่บหลาย หญ้าเหียนๆ นี่ แซ่บกะด้อกะเดี้ย
ไปเดินได้
ไป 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 มันจะมืดก่อน หน้าหนาวแฮงแต่มืดไว น้ำบ่อาบจ้า กลับมาจั่งมาอาบจ้า เออ เสียงดีแท้วะ แป้วเลยวะ ไปซอยใด เขาบ่ไปซอยนี่ได้ล่ะ เขาไปพุ้น ฝุ่น ฝุ่น ตลบเลย พุ้นอ่ะ เฮ้ย โพดโพ บักโม บักแตง ลมเป่าตูดติ ฮะ พุ้นอ่ะ <laughs> นี่ล่ะ วังกะเว็นขี้แล้วเตะดินถมเนาะ <laughs> สุดยอด <laughs> เฮ้ย คุณหมอโบเจ้านะ หูเก่งมาก สุดยอดเลย คุณหมอโบวะ <laughs> บ่ได้ย้าน นั่น นั่น บ่ได้ย้านเขาเลย เขาตัวใหญ่นะ พุ้น เฮ้ย มาเลย มาเลยติเนาะ เสียงแหม มาเลยจ้า มาเลยจ้า <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ถุงขนม เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็วๆ ลมหนาวมา สิอาบน้ำบ่ได้วะ เย็นแฮง พี่ขอไปด้วยได้ไหม เออ ครั้งก่อนก็ไปกับน้องนะเนี่ยนะ โอ้ย ไปดมเยี่ยวเขา เยี่ยวตัวผู้ด้วยนี่ คุยเก่งคัก